มาบอกแล้วนะคะว่าทำยังไงให้ได้หมอนผ้าห่มน่ารักน่ารักแบบนี้ พร้อมกับเงิน 500 บาท ง่ายๆเลย อย่างแรกเลยนะคะ เปิดตัวแทนจำหน่ายกับ1นะคะ มี2เลเวล เลเวลแรกนะคะ เปิดบิล 6,000 บาท ก็จะได้หมอนผ้าห่ม1อัน น่ารักน่ารักเลยนะคะ หมอนผ้าห่มผืนใหญ่นะ ไม่ได้ผืนเล็ก เห็นไหมคะ หมอนผ้าห่มไซส์ประมาณเกือบ4 ฟุตนะคะ 1 ผืน จะมีสีชมพูบานเย็นเขียวฟ้านะคะ ส่วนเปิดอีกเลเวลหนึ่ง เปิดบิลครั้งแรกนะคะ ที่ 13,000 บาท ได้เงิน 500 บาท พร้อมหมอนผ้าห่ม ให้คู่เลยนะคะ พร้อมหมอนผ้าห่มอีก1อัน ใครสนใจนะคะ ต้องการสอบถามว่าสินค้าที่ขายทั้งหมดมีอะไรบ้างนะคะ ติดต่อ1และทีมงานได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ ยังไม่หมดเท่านั้น 1ยังสอนคอร์สออนไลน์ ที่1ทำส่งของส่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ระบบงานทั้งหมดนะคะ สอนให้คุณฟรี ไม่มีที่ไหนสอนนะคะ สอนระบบงานออนไลน์กับโค้ชเงินล้าน อย่าลืมนะคะ สอนฟรี คอร์สออนไลน์กับโค้ชเงินล้าน เบอร์โทรด้านล่างค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย